วบานเก็บใบไว้การงามตาก็มาลมพัดมาชื่นใจ
เมื่อคืนใครโวยวาย นะ เมื่อคืนนี้ใครโวยวาย
ฮะ
เมื่อคืนนี้ใครโวยวาย
อ้าวคนป่าสิ
คนป่าแน่เสียงคล้ายๆยายเลยนะ
อ้าว จะเสียงเหมือนยายได้ยังไงเล่า
ก็เสียงเหมือนยายเลย
คนป่าน่ะ
จะมาคนป่าเลย
หน้าตาเหมือนหมา
ว้าย
เอาว่า
อ้าวเมื่อคืนเนี้ยแล้วก็ใครไปแหกประตูทุบประตูอะ
มันบ้ากัน
เหรอ ไม่ใช่ยาย
ยายขับรถไปแล้ว
ยายขับรถเหรอ เออได้ยินเสียงเหมือนยายเลยอะ
ยายก็อยู่นั่น
เหรอ แล้วยายขับกันไปหมดเลยเมื่อคืนเนี้ยนะ
ขับรถไปเลย
ไม่หลับไม่นอนเลย ฮะ มันเมื่อคืน
ยายบอกว่าไอ้พวกบ้ากัญชา
เหรอ เอออย่างนั้นเลยเหรอ
อย่ามาร้องให้ยิน
เหรอ
ไปร้องที่อื่น
เอออ้าว
ไอ้บ้ากัญชาหมาไม่กัด
เอออ้าวอ้าว
ไอ้บ้ากัญชาหมาไม่กัด
เดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์
กระชังบัวตูมบัวบานเก็บใบไว้การงามตาก็มาลมพัดมาชื่นใจ
มา อยู่เนี่ย เออ
ไอ้นักกอบผมเอาน้ำไปให้แล้ว อันนี้